การมีเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะซื้อของได้ทุกอย่างบางทีก็ต้องมีจังหวะมีโอกาสทำให้เราได้ของชิ้นนั้นเหมือนกันเป็นไปตามที่หลายๆท่านพูดว่าของของเรายังไงก็เป็นของของเราครับผมผมศุภวิชญ์ ธีรจันทรางกูรนะครับชื่อเล่นชื่อเพชรปัจจุบันทำงานด้านกฎหมายแล้วก็เป็นนักสะสมของเก่าเหรียญกษาปณ์เหรียญต่างประเทศเงินตราโบราณแล้วก็ปี้ลงบ่อนครับผมตอนนี้ก็มีเพจส่วนตัวอยู่ก็เป็นเพจเพชร coin หรือเพจซื้อขายเหรียญพดด้วงเงินตราโบราณ by เพชร coin เริ่มสะสมจาก stamp เป็นสิ่งสะสมชิ้นแรกนะฮะตอนนั้นเจอคอลัมน์เกี่ยวกับ stamp ในนิตยสารของคุณแม่ที่บ้านนะฮะผมก็รู้สึกแปลกใจเพราะว่าตอนนั้นอะ stamp ที่ผู้เขียนเขาลงอาจจะมีหลากหลายมากแล้วก็มีความสวยงามแตกต่างกันผมในใจก็อยากได้แต่ว่าด้วยความที่เป็นเด็กก็เลยไม่ได้มีทุนทรัพย์ไปซื้อหามากแรกเริ่มเดิมทีก็เริ่มจากการตัดคอลัมน์เก็บไว้ดูเองนะฮะพอนิตยสารปักถัดไปหรือฉบับถัดไปตกมาผมก็ดูแล้วก็ตัดอีกทำอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะคุณแม่ก็เลยเห็นว่าผมเนี่ยก็คงจะสนใจจริงๆก็เลยพากันไปติดต่อผู้เขียนคอลัมน์นั้นนะฮะปรากฏว่าเขาว่ามีร้านช็อปอยู่ที่จตุจักรด้วยคุณแม่ก็เลยชักชวนพาไปดูของที่ร้านเฮียท่านนั้นก็คือเฮียสิทธิชัยหรือเฮียแดเนียลนะฮะซึ่งปัจจุบันท่านก็เสียไปแล้วเป็นการริเริ่มเข้ามารู้จักวงการนักสะสมนะฮะตอนนั้นก็สะสมแสตมป์ก่อนต่อมาก็ได้สะสมเหรียญไทยเหรียญต่างประเทศแล้วก็เงินตราโบราณตามลำดับครับผมแล้วก็ปี้ลงบ่อนด้วยวันนั้นเนี่ยพอดีผมก็ได้เห็นของสะสมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแสตมป์นะฮะหรือไม่ก็เหรียญหรือเงินตราโบราณเนี่ยก็พบว่ามันเป็นสิ่งที่มีมี story มีเรื่องราวมีประวัติความเป็นมาของตัวเองซึ่งโดยโดยส่วนตัวเนี่ยจะเป็นคนชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้วเพราะมันเป็นมีเรื่องราวมีความเป็นมามีความน่าพิศวงชวนค้นหาการที่เราได้เก็บของพวกนี้มันก็เหมือนเราได้แบบเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ได้อินไปกับมันคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าค้นหาน่าค้นคว้าอย่างมากครับผมและการที่ได้ครอบครองด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนฟินมีความสุขยิ่งไปกว่านั้นมันก็ทำให้เห็นได้ว่าของทุกอย่างมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามลำดับด้วยอะครับผมเหรียญแรกเนี่ยจริงๆเป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้าเป็นเหรียญที่คุณตาให้มานะครับเรามาดูดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเหรียญที่มันมันเก่ามีอายุมันมีเรื่องราวมี story ของตัวเองแล้วก็มันก็จะเนื้อโลหะรูปลักษณ์ก็จะต่างจากเหรียญปัจจุบันก็เลยเก็บเหรียญนั้นเป็นเหรียญแรกพอเราได้ไปศึกษาข้อมูลเรื่อยๆได้ไปซื้อแคตตาล็อกเหรียญมาดูเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าเหรียญเนี่ยจริงๆมันมีรูปแบบมากมายมี story ของตัวเองแล้วเราก็เริ่มซื้อหาโดยดูแคตตาล็อกเป็นแนวทางเรื่อยมา ตอนนั้นเริ่มเข้ามาสะสมของเก่าก็อายุประมาณสิบขวบด้วยกันตอนนั้นก็เจอพี่ๆน้าๆอาๆหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าหรือนักสะสมครับก็ได้ให้ความเมตตาเอ็นดูแนะนำแบ่งปันของให้แบ่งปันความรู้สอนให้นะครับพอเราสะสมไปได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็มีพี่ๆบางท่านก็ชักชวนให้ไปลองดูงานประมูลของ Eur-Seree ดูสิลองไปเยี่ยมชมดูสิเพราะว่าที่นั่นน่ะจะเป็นแหล่งรวมของหายากแหล่งรวมนักสะสมระดับโลกเลยที่มาร่วมงานประมูลคุณแม่ก็เลยเห็นว่าการสะสมนี้ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งด้วยเนาะก็เลยชักชวนว่าเออไหนๆก็เขาก็ชวนมาแล้วเราก็ไปดูชมดูซะหน่อยเผอิญว่าตอนนั้นเนี่ยไปครั้งแรกเลยเนี่ยก็ได้เห็นของที่เตะตาต้องใจอยู่ด้วยแล้วก็เผอิญว่าโชคดีก็ได้มาด้วยนะฮะก็คือเงินเจียงเมืองเชียงใหม่ที่ตอกขาในแต่ว่าไปก็เป็นเวอร์ชั่นหายากแล้วก็เงินทอกเชียงใหม่ก็เป็นสองรายการที่ ไปเล็งว่าอยากยกประมูลแล้วเราก็ได้มาด้วยครับตอนที่ไปประมูลครั้งแรกๆเนี่ยตอนนั้นก็เรียกได้ว่าใส่ขาสั้นเลยนักเรียนไปประมูลเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่ของ Eur-Seree เนี่ยก็เรียกว่าน้องพดด้วงเลยทีเดียวเพราะว่าสมัยนั้นเด็กๆเด็กๆน้อยๆเนี่ยที่จะสนใจเงินพดด้วงเงินตราโบราณเนี่ยอาจจะมีน้อยก็เลยเรียกผมว่าน้องพดด้วงเลยทีเดียวฮะตอนนั้นครับ ในตอนนั้นนี่จริงๆยังยังหาเงินเองไม่ค่อยได้เงินเก็บเราก็น้อยเนาะจะซื้ออะไรเราก็ต้องอาจจะต้องปรึกษาทางบ้านปรึกษาคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็จะถามก่อนว่าไอ้สิ่งของเนี่ยมันเป็นของดีไหมเป็น checklist ที่หนึ่งคำถามต่อมาคือถ้าเป็นของดีแล้วเนี่ยราคาควรจะอยู่เท่าไหร่สองข้อนี้เราจะต้องตอบคุณแม่ให้ได้ก่อนถ้าเป็นของดีราคาสมเหตุสมผลไม่แพงจนเกินไปคุณแม่ก็พร้อมจะสนับสนุนด้วยนะฮะอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทางบ้านด้วยที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้คำแนะนำมาโดยตลอดผมอายุประมาณสิบกว่าขวบเนี่ยทางบ้านก็เห็นว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งฟุ่มเฟือยเราขอเงินไปซื้อเยอะๆก็ก็โดนบ่นบ้างอะไรบ้างแต่ต่อมาระยะเวลาผ่านมาเนี่ยเราโตขึ้นของพวกนี้ก็มีราคาปรับตัวขึ้นเป็นลำดับทางบ้านก็เห็นแล้วว่าเออตอนนี้มันเป็นการลงทุนที่ดีก็เลยยิ่ง support เราในการสะสมไปเรื่อยๆครับผมทุกวันนี้ก็เลยเก็บมาสิบกว่าปีแล้วเป็นสิบกว่าปีจะยี่สิบปีแล้วครับผม ตอนนั้นช่วงม.ต้นหรือม.ปลายผมก็คิดว่าอยากจะเรียนทางด้านกฎหมายนะฮะคืออาจจะได้เรียนวิชาสังคมที่โรงเรียนแล้วก็รู้สึกว่าการเรียนกฎหมายเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นตรรกะเป็นเหตุผลแล้วก็มันพิทักษ์ปกป้องสิทธิของคนที่เรารักและเราตัวเราเองได้นะฮะตอนนั้นก็มีมุมมองเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละก็คือเอ่อเรียนจบปริญญาตรีทำงานด้านกฎหมายเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษาแต่ตอนนั้นสมัยม.ต้นม.ปลายเราก็ได้สะสมเหรียญกษาปณ์เงินตราโบราณอะไรไปด้วยเป็นงานอดิเรกเรื่อยมาตอนนั้นก็ซื้อเก็บสะสมอย่างเดียวนะค่อยๆซื้ออย่างเดียวไม่ได้มีการขายแต่อย่างใดนะฮะพอต่อมาปุ๊บสมัยเรียนป.ตรีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าของบางอย่างเรามีซ้ำๆกันแล้วเนี่ยน่าจะแลกเปลี่ยนให้นักสะสมท่านอื่นได้มีโอกาสได้ศึกษาได้ครอบครองด้วยแล้วมันก็จะเป็นโอกาสทำให้เราได้เงินทุนมาซื้อของชิ้นใหม่ได้ด้วยยิ่งถ้าเราเปลี่ยนมือไปหรือขายไปเนี่ยแล้วเราได้กำไรนี่ก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีนะฮะสมัยตอนประมาณปีหนึ่งปีสองก็มีการริเริ่มโพสต์ขายของสะสมของเราที่เราอาจจะเห็นว่าเราอาจจะมีซ้ำแล้วอย่างเงี้ยในในช่องทาง Facebook แล้วก็เห็นว่าเออมันก็ทำให้เราพอมีรายได้อยู่นะพอได้กำไรบ้างแล้วก็มีเงินทุนสามารถแลกเปลี่ยนเป็นของสิ่งใหม่ๆได้ด้วยได้มี connection ได้รู้จักพ่อค้า แล้วก็นักสะสมท่านใหม่ได้ด้วยนะฮะทุกวันนี้ก็เลยคล้ายๆว่าทำงานประจำด้านกฎหมายไปด้วยแล้วก็อาจจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนตรงนี้ไปด้วยเพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งไม่มากก็น้อยนะครับผมก็เลยทำควบคู่กันไปสองอย่าง <laughs> ครับ จริงๆของที่ประทับใจเนี่ยก็มีอยู่หลายชิ้นนะฮะวันนี้จะขอยกตัวอย่างสัก สองสาม ชิ้นแล้วกันฮะชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดพันธบัตรทองคำนะฮะเป็นเหรียญทองคำรูปครุฑสามเหรียญที่โชว์อยู่ตรงนี้นะฮะพันธบัตรทองคำชุดนี้เนี่ยผมได้มาจากบริษัทประมูลเอื้อเสรีนะครับในปี สองพันเจ็ด จริงๆวันประมูลเอื้อเสรีจริงๆเป็นวันก่อนหน้าวันเกิดผมไม่กี่เดือนนักคุณแม่ก็เลยมีความคิดอยากว่าอยากจะให้ของขวัญผมนะฮะเป็นพิเศษสักชิ้นหนึ่งก็ให้ลองไปเลือกมาว่ามีของในงานประมูลชิ้นไหนที่มีความน่าสนใจเป็นพิเศษทุกวันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านมา สิบ กว่าปีก็ยังยังอยู่ครบทั้งสามเหรียญนะครับอีกชิ้นที่อยากจะแชร์ story นะฮะก็จะเป็นปี้โรงบ่อนชิ้นนี้นะฮะมันจะมีปี้อยู่ชิ้นหนึ่งที่ผมใฝ่ฝันมานานและจะเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งปี้ก็ได้เป็นปี้ที่น่าจะได้ชื่อว่าเป็นปี้ที่หายากที่สุดนิยมที่สุดราคาสูงที่สุดตลอดกาลก็คือปี้รูปเหรียญจปรช่อชัยพฤกษ์สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นปี้ที่ทำเป็นรูปเหรียญเราก็ใฝ่ฝันจะมานานแล้วแต่ก็ไม่ซื้อได้สักทีเพราะว่าราคาก็สูงเนาะบางทีเราก็อาจจะยังไม่ได้ไม่ได้สู้ราคาจนมีอยู่วันหนึ่งผมก็เลื่อนไถ Facebook ไปเรื่อยๆนะครับก็ไปเจอกับพี่ท่านหนึ่งเขาโพสต์ขายกลุ่มปี้กลุ่มหนึ่งน่าจะมีประมาณ สี่สิบ ชิ้นดูเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไรเป็นปี้ดำๆมอมแมมนะครับแต่พอคลิกเข้าไปดูรูปใหญ่ๆนั้นน่ะก็ทำให้ผมตาลุกวาวเพราะว่าในกองปี้มอมแมมนั้นน่ะมีปี้ตัวนี้อยู่ปี้รูปเหรียญจปรเป็นปี้ที่สุดยอดแห่งปี้คืออันนั้นน่ะก็คือคนขายก็ขายทั้งกองนั้นในราคาไม่แพงผมก็ไม่รีรอที่จะตรงไปหาผู้ขายแล้วก็ตกลงซื้อรับมาอยู่ในความครอบครองทันทีเรื่องนี้ก็ทำให้ผมกลับมาคิดว่าการมีเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะซื้อของได้ทุกอย่างบางทีก็ต้องมีจังหวะมีโอกาสทำให้เรา ได้ของชิ้นนั้นเหมือนกันเป็นไปตามที่หลายๆท่านพูดว่าของของเรายังไงก็เป็นของของเราครับผม เงินโบราณที่สะสมเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายแต่จะเน้นเงินโบราณของไทยนะฮะก็อาจจะเป็นเงินพดด้วงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงินพดด้วงสองบาทสี่บาทมีเงินพดด้วงสมัยอยุธยาสุโขทัยนะครับผมก็จะเก็บหลากหลายแล้วก็มีเงินฮ้อยซึ่งเป็นเงินของล้านช้างเงินของลาวโบราณซึ่งก็จะเป็นเงินที่มีเอกลักษณ์เป็นพิเศษไม่เหมือนไม่เหมือนเงินชนชาติใดในโลกเลยนะเงินฮ้อยนี้แต่ก็จะมีเงินพดด้วงกลุ่มหนึ่งที่ผมอ่ะมีความประทับใจเป็นพิเศษนะฮะก็จะเป็นเงินพดด้วงในกล่องนี้นะครับชุดนี้ก็จะเป็นเงินพดด้วงที่ผมได้รับเป็นของขวัญตอนจบปริญญาตรีที่นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับเป็นของที่คุณย่ามอบให้โดยคุณย่าก็เล่าให้ฟังว่าคุณทวดเนี่ยก็ได้เก็บสะสมไว้มาแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ผมจบปริญญาตรีก็อยากจะให้เป็นของที่ระลึกนะครับ ตอนได้รับเนี่ยผมก็ดีใจมากดีใจมากจริงเพราะว่าเป็นเป็นสมบัติของที่บ้านแล้วก็เงินพระด้วงนี่ก็จะมีหลายเม็ดเป็นสิ่งที่มีมูลค่าตัวเองอยู่แล้วยิ่งเป็นของสะสมของบ้านเราเนี่ยได้รับก็ยิ่งอิ่มเอิบใจเข้าไปใหญ่นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเมื่อนำกลับมาดูที่บ้านพักแล้วเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่ในของนี้นะก็จะเป็นเงินพระด้วงที่เป็นของปลอมเก่าทันยุคคือเป็นของปลอมมาตั้งแต่สมัยนั้นหมายถึงว่าเป็นเงินพระด้วงที่มีมีผู้ปลอมผลิตใช้สมัยเพื่ออาจจะเป็นหลอกลวงว่าเป็นเงินของแท้จริงนะฮะแต่เมื่อเป็นของขวัญที่ได้รับได้รับในโอกาสพิเศษเนี่ยเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรหรอกเพราะว่าเป็นของที่บรรพบุรุษเขาอุตส่าห์เก็บไว้ให้เนาะแล้วก็กว่าจะส่งมอบมาถึงเรานะครับผมก็ทุกวันนี้ก็ยังคงเก็บไว้อยู่เป็นเป็นที่ระลึกเป็นตัวอย่างอย่างดีในการดูว่าของปลอมทันยุคเป็นอย่างไรของปลอมทันยุคเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไร้ค่าทีเดียวก็เป็นสิ่งที่เรามาใช้สามารถศึกษาได้เหมือนกันครับผม ก็ปี้กระเบื้องเนี่ยมันเป็นชิปในที่ใช้ในโรงบ่อน นะครับ เป็นของที่นายบ่อนเนี่ยเขาสั่งผลิตจากเมืองจีนเลยแต่ละบ่อนเนี่ยก็จะมีรูปลักษณะมีสีสันที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ในเจ้าของบ่อนเนี่ยเขาจะสั่งผลิตเลยล่ะนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวอักษรภาษาจีนนะครับผมปี้โรงบ่อนเนี่ยนอกจากจะเป็นผมมองว่าเป็นศิลปะวัตถุเป็นงานศิลปะ handmade แล้วเนี่ยบางท่านก็ยังมีความเชื่อว่าการพกปี้เหล่านี้ไว้กับตัวเนี่ยจะทำให้เกิดโชคลาภด้านด้านการค้าขายด้านด้านเงินทองด้วยนะฮะแต่ว่าอาจผมอาจจะมองเน้นไปด้าน ศิลปะวัตถุมากกว่านะฮะเพราะว่าเป็นงาน handmade ปี้แต่ตัวก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปไม่ซ้ำกันสักชิ้นเลยแม้จะเป็นพิมพ์เดียวกันแต่ว่าสีสันอาจจะลงสีเข้มอ่อนต่างกันก็ถือว่าไม่ไม่เหมือนกันแหละก็เลยน่าสนใจน่าค้นหาน่าศึกษาอย่างยิ่งครับ ในตอนเด็กนี่ก็เหมือนเหมือนเราซื้อเพราะชอบเนาะแล้วก็ตอนเด็กๆก็คือเรายังเด็กอยู่อาจจะไม่ค่อยประสีประสาแล้วก็ชอบอะไรก็อยากได้ก็ขอตังค์ที่บ้านซื้อพอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะต้องซื้อด้วยเงินของเราเองแล้วก็อาจจะมีความคิดมากขึ้นเวลาจะซื้ออะไรก็ต้องคิดตัดสินใจดีๆแล้วก็ พอโตขึ้นเนี่ยเราก็มองในแง่มูลค่าหรือมองในแง่อนาคตมากขึ้นนะว่า เราเก็บของชิ้นนี้ระยะยาวเนี่ย มันจะมีมูลค่าสูงขึ้นใช่ไหมมันจะอยู่กับเราอย่างทนทานไหมประมาณนี้ครับคือคือเหมือนมองด้านมูลค่าที่เพิ่มขึ้นด้วยมองคุณค่าในในแง่ประวัติศาสตร์คุณค่าในการเก็บระยะยาวด้วยของชิ้นนี้จะมีอนาคตไหมมีมูลค่าไม่ด้อยไปกว่าเดิมหรือจะเพิ่มขึ้นมากไหมอะไรเงี้ยเราก็เหมือนจะคิดตรงนี้มากขึ้น จริงๆแล้วผมสะสมมาเกินครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้ววันนี้ <laughs> ก็ได้ได้เรียนรู้อะไรมากมายนะครับได้มิตรภาพดีๆในวงการนักสะสมมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่คอยแบ่งปันความรู้แบ่งปันข้อมูลแบ่งของดีๆให้ได้วางแผนชีวิตวางแผนการใช้เงินแล้วก็มองในอนาคตตัวเองด้วยคือการเก็บสะสมเนี่ยมันทำให้เราได้รู้จักการวางแผนการคิดวิเคราะห์การมองระยะยาวไม่ใช่ว่าลงทุนวันนี้แล้วจบหรือใช้เงินไปวันๆใช้เวลาวันๆเพราะในอีกแง่หนึ่งของสะสมพวกนี้ก็คือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งด้วยอะครับ ก็สิ่งที่อยากจะฝากก็คือควรจะศึกษาก่อนสะสม การสะสมของสะสมเนี่ยก็เหมือนการเดินทาง ซึ่งคุณจะต้องใช้ จี พี เอส หรือเข็มทิศในการนำทาง เพื่อให้คุณไปสู่จุดหมายของคุณ การสะสมก็เหมือนกัน ความรู้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องนำทางให้คุณไปสู่จุดหมายที่คุณคุณเก็บและคุณแฮปปี้ ไม่ใช่ว่าคุณคลำทางไปจนหลงทางนะครับ ถ้าคุณสะสมแบบไม่มีความรู้เนี่ย คุณมี สิบ ล้านคุณก็หมด คุณมีร้อยล้านคุณก็เกลี้ยงสูญหายไปนะฮะ ของที่คุณสะสมอาจจะไม่มีค่าเลยนะครับ ก็เลยผมก็เลยเน้นย้ำกับคนทุกคนว่าศึกษาก่อนสะสมนะฮะ คำว่าศึกษาความรู้ตรงเนี้ยในปัจจุบันก็มีแหล่งความรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นในอินเทอร์เน็ต ใน Facebook ก็ดี ใน Facebook เนี่ยก็จะมีกลุ่มนักสะสมหลายกลุ่มที่มีการแบ่งปันซื้อขายรวมถึงมีการมาแชร์ความรู้แนะนำวิธีการดูเหรียญหรือของสะสมต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปี้กลุ่มเงินพดด้วงนะฮะ ก็จะมีกลุ่มหลายกลุ่มที่มีกูรูมาคอยช่วยดูของช่วยแนะนำอยู่นะครับผม อะไรที่ทำแล้วคุณแฮปปี้ ถ้าไม่ขัดกฎหมาย ไม่ ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และเมื่อตัวคุณเดือดร้อนเนี่ยคุณว่าคุณทำไปเถอะ ในชีวิตของผมนะ การเก็บสะสมของ คอลเลกชันผมอ่ะก็เหมือนการต่อจิ๊กซอว์นั่นแหละ คือผมพยายามทำให้คอลเลกชันของเราเนี่ย ประติดประต่อมากที่สุด สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอาล่ะ บางของบางชิ้นเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันอาจจะอาจจะเรายังหาไม่เจอ เนื่องจากของอาจจะเป็นของหายาก หรือเราไม่มีโอกาส หรือทุนทรัพย์เราไม่ถึง เราก็อาจจะข้ามไปหยิบไปเก็บจิ๊กซอว์ชิ้นอื่นมาเก็บไปก่อน อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ทุกวันนี้ผมก็ยังต่อจิ๊กซอว์อยู่ รูปภาพของผมยังไม่เต็มนะฮะ ก็กะว่าจะเก็บไปติ๊กต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ก็จะมีเพจส่วนตัวนะฮะ ชื่อว่าเพจเพชร coin นะครับ หรือเพจซื้อขายเหรียญพดด้วงเงินตราโบราณ by เพชร coin นะครับ ก็จะมีเป็นเพจที่แชร์สาระความรู้เกี่ยวกับเงินตราโบราณเหรียญต่างประเทศนะครับ เหรียญไทยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการโพสต์ขายแบ่งปันของสะสมให้เพื่อนๆนักสะสมที่ได้สนใจเข้ามาเลือกหาซื้อหาไปด้วยนะครับผมยังไงก็ขอฝากเพจด้วยนะครับผม